จากที่แนวอุดช่องฟันหลอตำบลอินบุรี
ตอนนี้ลดลงไปศอกแล้วนะคะน้ำ
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะแต่ทำให้น้ำทะลักอย่างรุนแรง
ไหลเนี่ยเร็วแล้วก็แรงประชาชนถือว่าไม่ได้เตรียมตัวอพยพเลยครับ
หมู่หนึ่งไม่มีเขื่อนถัดไปมีเขื่อนอีกถัดไปไม่มีเขื่อน
สุดตอนนี้น้ำก็หลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ผมว่าในที่สุดเนี่ยผมคงต้องจากพื้นที่ตรงนี้ไปจริงๆ
กำลังขับรถกลับบ้านนะครับ ก็คือบ้านที่สิงห์บุรีน้ำท่วมอีกแล้วนะฮะ ก็เลยมาถ่ายดูว่า มัน มีอะไรบ้างเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูกันจากคลิปนะ ตรงนี้ก็อยู่ตลาดอิน ตรงนี้น่าจะยังไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีเขื่อนกั้นน้ำมาอยู่ ตอนนี้น้ำลดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับ เข้าที่ปกติ แล้วก็น้ำยังท่วมอยู่นะฮะ จุดเริ่มต้นจะตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเลี้ยวขวาเนี่ยข้างหน้านะครับ มันจะเป็นสะพาน ข้าม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เห็นว่ารถ สามารถใช้งานได้ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะข้ามไปอย่างไรได้บ้าง มีกรวยกั้นด้วยแฮะ เราจะให้ข้ามยังไง คือรถสูงเกิน3เมตรไม่ให้ข้ามนะครับ ผมว่ากรวยนี่พาปวดหัวเหมือนกันนะ ตั้งทำไม คือปกติเขาก็เป็น3แยก ก็คือไฟแดงเขาปิดนะครับ ก็เขาก็เลยเอากรวยมาตั้งมัน กลัวรถชนกันนะฮะ มันมีป้ายที่มัน สูงเกิน3เมตรรถสัตว์เกิน3เมตรมันจะชนป้ายนะครับ เพราะมีการถมดินเพื่อให้สะพานเนี่ยมันใช้งานได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสภาพน้ำตอนนี้นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละที่เห็นนะครับ ตรงนู้นก็นั่นแหละคือพื้นที่บ้านผมนะครับ ก็คือน้ำท่วมเข้าไปแล้วนะครับ จริงๆเรามีเขื่อนนะทุกคนเห็นไหม เห็นว่ามันจะมีเขื่อนอยู่นะ แต่ว่า เขื่อนแตกนะฮะ เขื่อนแตก ไม่ใช่เขื่อนตรงนี้นะทุกคน เป็นเขื่อนที่ติดกับหมู่บ้านอื่นนะครับ มันก็เลยแตก พอแตกแล้วมันเอาไม่ไหวนะฮะ นี่ เนี่ยพื้นที่ตรงขวามือผมเนี่ยนะฮะ ไอ้ตรง คลิปที่ผมถ่ายไปเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่เขื่อนมันแตกเข้ามา คือเข้ามาจากฝั่งนี้นะครับ ก็ถ้าใครไปอยู่พื้นที่ก็แถวๆบริเวณเขื่อนวัดปราสาทนะครับ ที่มันแตกเข้ามาแล้วก็2รอบแล้วนะ 2-3 ปีก่อนนี้ก็แตกไปแล้ว1รอบนะฮะ ตอนนี้ก็เอาอีกสัก1รอบนะครับ นี่สภาพ โอเค แล้วก็เนี่ยเขาก็เอาดินมาถมสร้างเป็นคันไว้นะฮะเพื่อให้รถเนี่ยสัญจรได้ ก็สองข้างนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยน้ำท่วมทั้งคู่นะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยตอนนี้ก็น้ำเริ่มระบายออกตรงแม่น้ำแล้วล่ะนะครับ สถานการณ์ดีขึ้นครับแต่ว่า เรียกว่ามันก็ยัง มีปัญหาอยู่แหละยังใช้ชีวิตปกติไม่ได้นะครับตอนนี้ถนน4เลนที่เคยแบบวิ่งสวนกันได้ตอนนี้ก็ต้องวิ่งแบบใช้ คือจาก4เลนก็เหลือ2เลนนะครับแล้วก็มีประชาชนบางส่วนต้องมาอาศัยอยู่ ตามขอบถนนอะไรอย่างนี้เนาะก็อันนี้เป็นเรื่องปกตินะจริงๆผมก็เห็นภาพนี้ตั้งแต่เด็กแล้วละแล้วก็แต่ก่อนถนนเส้นนี้ไม่ได้เป็น4เลนนะครับเป็นแค่2เลนแล้วก็เวลาที่มันมีน้ำท่วมเนี่ยชายขอบถนนเนี่ยก็จะมีแบบชาวบ้านบางส่วนนะครับที่เขาก็จะมาใช้ชีวิตกันอยู่ตรงนี้มาตั้งเต็นท์มานอนมากินมานอนกันพวกนี้เพราะมันทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้อาชีพของคนส่วนใหญ่ที่นี่นะครับก็จะเป็นเกษตรกรกันนะครับแล้วก็จะมีแบบ หลังๆก็จะมีเป็นลูกจ้างบริษัทบ้างพนักงานบริษัทบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ผมจะเข้าไปที่ปั๊มนะครับก็เป็นปั๊มที่อยู่ข้างหลังบ้านผมนะ เพื่อไปหาที่จอดนะครับดูว่าเราจะได้ที่จอดหรือเปล่าเพราะปกติจริงๆปั๊มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่พึ่งของคนในชุมชนมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเวลาที่มันมีน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีน้ำท่วมแล้วปั๊มเนี่ยมันเขาจะอยู่สูงกว่าชาวบ้านอยู่แล้วเขาก็จะเหมือนเป็นพื้นที่ที่เอาไว้แบบทุกคนก็มาจุดรับจอดเรือส่งคนเอา รถขึ้นเอาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่แบบช่วยเหลือกันนะต้องขอบคุณทางเจ้าของปั๊มด้วยที่ มีใจสาธารณะ ที่ช่วยให้เราสามารถที่จะมาหาที่จอดรถกันอะไรอย่างนี้กันได้บ้างนะครับอย่างรถผมก็เป็นรถไฟฟ้าเนาะ มันก็น่ากลัวเหมือนกัน
พายเรือสบาย ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ดี
ที่มันแบบพวกหนีน้ำอ่ะ
รบกวน รถเร็วเลยตอนเนี้ย
หนูเราบ้านเราเยอะอยู่แล้ว เข้านู่นเนี่ย ต้นไม้เน่า นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ใช่ไหม
เกิน
ตอนนี้มีพนักงานพายเรือกิติมศักดิ์มันจะถึงหรือเปล่ามันยังไม่รู้เลยเนี่ยถอยหน้าถอยหลังพายซ้ายพายขวา
ไม่ได้พายทุกวัน
พายไปทั่ว แต่เรือไม่ไปเลย เรือก็วนอยู่นี่นะ พายไปน้ำท่วมสิงห์บุรีตอนนี้ลดลงไปศอกแล้วนะคะน้ำสวนโดนน้ำท่วม เรียบร้อยไปหมดแล้วมะม่วงสวยแน่ๆเลยเพราะได้น้ำเยอะ กล้วย
แต่มะม่วงไม่ตายใช่ไหม
มะม่วงไม่ตายกระท้อนไม่ตายขี้เหล็กไม่ตายต้นกัมปูไม่ตายกล้วยจะตายหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ตอไหนเขียวๆมันน่าจะรอดมะกรูดไม่ตายสวนบ้านญาติกลายเป็นสระว่ายน้ำสาธารณะไปหมดแล้ว อันนี้สวนนี้ต้นไม้ยังอยู่เยอะ สวนนี้ต้นไม้เยอะมากรอดเยอะมากเพราะดินมันสูงไง
ตอนนี้มาอยู่ที่คันกั้นน้ำ <laughs> บนคันกั้นน้ำกำแพงกั้นน้ำนะทุกคน นี่คือ ฝั่งบ้านเรือนผู้อยู่อาศัยต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะส่วนฝั่งข้างหลังผมนี่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับคันกั้นน้ำที่เราจะพูดกันถึงเนี่ยก็คือคันกั้นน้ำนี่แหละนะฮะคือคันกั้นน้ำเนี่ยคือต้องบอกว่ามันก็สร้างมาหลายปีแล้วล่ะก็มีช่วงที่น้ำขึ้นสูงแล้วมันไม่ทะลุมันก็มีบางปีนะทุกคนแต่ว่าปีนี้นี่น้ำเยอะแล้วก็ทะลุขึ้นมาจริงๆนะครับก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้ตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะปลายเดือนพฤศจิกาแล้วพูดถึงนะอาทิตย์กว่าๆนะครับก็จะเป็นเดือนธันวาแล้วนะคือจริงๆผมว่าน้ำท่วมนี่ไม่เคยท่วมไกลขนาดนี้มาก่อนนะปกติมันจะท่วมสักประมาณตุลาอะไรเงี้ยแต่รอบนี้ก็คือท่วมนานเพราะน้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็เรามาโดนพายุช่วงหลังๆต่อๆกันหลายลูกนะฮะน้ำเลยฝนที่น้ำเหนือเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกันไปตามระเบียบมาปูพื้นฐานกันนิดนึงอำเภอบ้านผมนะฮะมันก็เป็นตั้งแต่เด็กแล้วมีประสบการณ์ในการที่ว่าบ้านน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับบางทีก็ปีบางปีท่วมบางปีปีเว้นปีนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับแต่พื้นที่แถวๆนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็บ้านเรือนชาวบ้านแถวๆนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่เขาเรียกว่ามี2ชั้นน้องก็คือชั้นล่างเป็นใต้ถุนสูงนะครับส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ก็คือห้องนอนอะไรต่างๆก็จะอยู่ข้างบนกันซะส่วนใหญ่นะครับส่วนพื้นที่ข้างล่างก็จะเป็นการใช้ชีวิตปกติทั่วไปบางบ้านก็อาจจะเป็นใต้ถุนที่เป็นข้างล่างเป็นดินด้วยซ้ำไปสมัยก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีแบบการต่อเติมห้องขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่า คิดว่าน้ำมันจะไม่ท่วมแล้วอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับตั้งแต่ไม่รู้ละ30กว่าปีก่อนหน้านี้นะครับก็คือผมอายุ33เนาะการพยายามในการแก้ปัญหาน้ำท่วมมาโดยตลอดนะครับก็นี่อย่างที่เราเห็นเนาะก็คือตั้งแต่ปี54เป็นต้นมานะครับก็มีการสร้างคันกั้นน้ำนะครับซึ่งคันกั้นน้ำเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะมันก็จะสร้างยาวตลอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยไปนู่นยาวเลยนะครับก็ให้ดูก็ได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นที่เป็นขอบกำแพงเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือขอบของเขื่อนเหมือนกันนะครับอันนี้ขอบของเขื่อนตลอดแนวเลยแล้วก็วิธีการสร้างเขื่อนคือว่าจะใช้วิธีการตกลงกันนะครับชุมชนตกลงกันเองว่าสุดท้ายเนี่ยตัวเองหมู่บ้านตัวเองเนี่ยอยากจะมีเขื่อนหรือไม่มีเขื่อนนะครับก็กลายเป็นว่ามันก็จะมีบางที่ที่มีเขื่อนทุกคนกับบางที่ที่มันไม่มีเขื่อนสมมติเนี่ยไอ้กำแพงที่ผมยืนอยู่นะครับพอมันวิ่งไปเรื่อยใช่ไหมมาไปสุดที่ที่หนึ่งอ่ะซึ่งเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพูดง่ายๆซึ่งถ้าสมมติว่าเขาตกลงว่าเขาไม่อยากได้เขื่อนก็อาจจะไม่มีเขื่อนอยู่ตรงนั้นโอเคไหมเพราะงั้นอ่ะตอนแรกๆอ่ะทุกคนมันก็จะเป็นลักษณะว่าอ่ะหมู่นี้มีเขื่อนหมู่นึงไม่มีเขื่อนถัดไปมีเขื่อนอีกถัดไปไม่มีเขื่อนคราวนี้พอมันมีช่วงน้ำเยอะอีน้ำเยอะน้ำท่วมขึ้นมาก็กลายเป็นว่าอ่ะหมู่ที่ไม่มีเขื่อนก็ท่วมนะครับก็มีปัญหานู่นนี่นั่นกันไปแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็หมู่ที่เขาท่วมเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้พนังกั้นน้ำนะครับระหว่างหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีพนังกั้นน้ำยืดยาวจากตรงเนี้ยตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะไปถึงถนนนะครับซึ่งจะมีถนนที่ค่อนข้างจะสูงตั้งอยู่ใกล้ๆนี้บริเวณนี้ประมาณสักเกือบ1กิโลจากตรงนี้ได้นะครับก็กำแพงเนี้ยมันก็จะกั้นระหว่างหมู่บ้านที่มีเขื่อนกับไม่มีเขื่อนใช่ไหมอีหมู่บ้านที่ไม่มีเขื่อนเนี่ยก็คือน้ำก็ท่วมไปส่วนที่บอกผมบอกมันรั่วเนี่ยคือมันรั่วจากหมู่บ้านที่มันไม่มีเขื่อนเนี่ยแหละรั่วเข้ามานะครับเพราะว่าพละกำลังของน้ำอะไรต่างๆแล้วก็ พื้นที่ที่มันทะลุต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่าการก่อสร้างมันได้ดีได้มาตรฐานขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยครับการที่เราน้ำท่วมมันเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านแถวนี้เวลาน้ำเพิ่มขึ้นสูงเนี่ยเราก็จะตั้งตัวได้เพราะว่าน้ำเนี่ยเวลามันขึ้นนะครับมันไม่ได้แบบพรวดเดียวมาแล้วท่วมเลยน้ำท่วมจากแม่น้ำเนี่ยจะค่อยๆขึ้นนะครับระดับน้ำจะค่อยๆขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วเราก็จะสามารถเตรียมตัวได้อย่างทุกบ้านเนี่ยแถวเขาก็จะมีเรือประจำบ้านกันทุกหลังลำใหญ่ลำน้อยแล้วแต่ว่าคล้ายๆรถนะครับก็คือสมาชิกในบ้านมีปริมาณเยอะก็ต้องมีเรือที่ใหญ่หน่อยเพื่อรองรับต่อสมาชิกในบ้านแต่ว่าถ้าบ้านไหนที่แบบอาจจะมีกันอยู่ 2-3 คนอะไรเงี้ยอาจจะเรือลำเล็กได้หรือบางบ้านก็จะเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีเรือที่เอาไว้สำหรับการค้าขายอะไรเงี้ยนะแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแหละทุกคนเพราะว่าพอมันมีเขื่อนปุ๊บน้ำที่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบค่อยๆขึ้นไอ้ที่แม่น้ำมันค่อยๆขึ้นแหละแต่พอมันขึ้นมาเสร็จใช่ไหมครับมันก็ติดคันกั้นน้ำเนาะแต่เราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่า จะมีตรงไหนไหมที่มันรั่วขึ้นมานะครับถ้าเกิดมันมีที่ไหนรั่วขึ้นมาก็ตามนะครับไอ้ระดับน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันก็จะพร้อมรักษาระดับกับในพื้นที่ที่ยังไม่ท่วมทันทีเพราะงั้นหมายความว่าภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยน้ำจากเดิมที่ไม่ท่วมเนี่ยครับมันกลายเป็นระดับแบบเหนือหัวมิดหัวได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้มันก็กลายเป็นว่า เราก็เตรียมตัวไม่ทันอย่างบ้านผมเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่อยู่กันที่นี่เนาะก็อายุ60กว่ากันหมดแหละอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า คือจริงๆต้องคุยกันว่าต้องขึ้นบ้านขึ้นขนของขึ้นบ้านกันวันไหนอะไรเงี้ยให้มันปลอดภัยนู่นนี่นะครับพอมันเตรียมตัวไม่ทันปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่า น้ำมันท่วมค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะครับจนแบบว่าเราไม่สามารถที่จะเตรียมอะไรได้เลย ตอนนี้ผมออกมาจากพื้นที่น้ำท่วมแล้วนะจากบ้านผมเรียบร้อยแล้วก็จริงๆอยากจะขอพูดแรปอัพสรุปเลยนะก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะสื่อสารมาจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนงบประมาณที่เราลงทุนลงแรงไปกับการสร้างคันกั้นน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยากับหมู่บ้านต่างๆที่โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะน้ำท่วมเนี่ยมันข้อดีคือโอเคบางทีที่น้ำมันขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้แบบเขื่อนมันแตกหรือว่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็โอเคแหละมันสามารถรองรับได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าได้ไม่คาดฝันได้ไหมเพราะว่าต้องเหมือนเพื่อนว่าคันกั้นน้ำเนี่ยของแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านนะครับสเปคไม่เหมือนกันทุกคนอันนี้เป็นอันนึงที่ผมอยากจะแชร์ออกไปนะครับจากคลิปของรอบที่แล้วในปีก่อนแล้วด้วยซ้ำไปที่ผมอธิบายไปเนาะว่าขนาดของคันกั้นน้ำเนี่ยมันมีสเปคที่ไม่เหมือนกันทุกคนเราเห็นจากขนาดเราก็รู้แล้วนะครับว่าอันไหนมันแบบเป็นลักษณะที่ค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงกับอีกที่นึงที่มันอาจจะบางนิดนึงเงี้ยมันก็เลยทำให้เวลาที่น้ำมันเยอะนะครับต้องแบบระแวงอ่ะกับไอ้คันกั้นน้ำที่มันแบบเฮ้ยของเราดีนะแต่ของข้างๆหมู่บ้านเรามันไม่ดีอ่ะแล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าสมมติฝั่งนู้นเขาท่วมมันก็ไหลมาหาของเราเหมือนกันทั้งที่เรามีคันกั้นน้ำที่สเปคที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าเราไม่ควรจะต้องมาใช้ชีวิตโดยอาศัยอยู่กับความเชื่อใจอยู่กับความระหวาดระแวงสเปคของคันกั้นน้ำที่มันอยู่ในริมแม่น้ำเจ้าพระยาขนาดนั้นอย่างบ้านผมเนี่ยคือมีคุณพ่อคุณแม่ผมอยู่คุณแม่ผม60กว่าจะ65และคุณพ่อผมปีหน้าน่าจะ70แล้วนะครับแล้วก็มีคุณตาผมอายุ92 93อย่างเงี้ยซึ่งแกก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่มันแบบมันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาทุกคนมันแย่มากคือเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะคือในฐานะลูกเนาะเราอะอยู่ต่างจังหวัดเราเข้าใจแหละพ่อแม่เรายังสามารถที่จะเดินเหินไหวยังช่วยเหลือตัวเองได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้ำมันมาอย่างรวดเร็วรุนแรงทันทีเนี่ยเรา ไม่มีทางคาดการณ์ได้เลยครับ เพราะว่ามันแค่หลักไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับที่น้ำมันจะวิ่งมาหาเรา ผมเองเนี่ยผมยังคิดเลยว่าในอนาคตเนี่ยอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยพ่อแม่ผมก็จะอายุเยอะมากไปกว่านี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงกับพื้นที่ตรงนี้ดี เราจะอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมว่าในที่สุดเนี่ยผมคงต้องจากพื้นที่ตรงนี้ไปจริงๆคงแบกรับความเสี่ยงอะไรตรงนี้ไม่ได้ทั้งที่ต่อให้โอเคพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นทางญาติฝั่งแม่ผมเนาะก็จะอยู่ที่นี่มาตลอดชั่วนาตาปีนะครับแม่ของผมเนี่ยเขาก็เกิดมาที่นี่โตมาที่นี่นะครับก็จริงๆใจผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้แกแบบผมก็ไม่รู้เนาะคลิปตรงนี้มันจะไปถึงตรงไหนมีใครได้มาเห็นบ้างแต่ว่าก็อยากเป็นเสียงเสียงหนึ่งแล้วกันในขณะที่ผมมีช่องทางที่เป็น YouTube ที่โอเคอาจจะมีเพื่อนๆที่เขาเรียกว่าติดตามมากกว่า Facebook ส่วนตัวทั่วๆไปที่เราแชร์ไปแล้วก็อาจจะจบอยู่แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยก็เป็นวิดีโอที่เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่มันอยู่ใน YouTube ไว้แล้วมันก็เป็นฟุตปรินท์ไปตลอดกาลเนาะใน YouTube ครับถ้า YouTube ไม่เจ๊งไปซะก่อนนะโอเคไหมหวังว่ารัฐบาลถัดๆไปหน้าๆก็จะได้เห็นความสำคัญถึงตรงนี้และคงต้องมีมาตรการอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่คันกั้นน้ำนะครับมันควรจะต้องเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้ดีมากกว่านี้นะครับก่อนที่เขื่อนภูมิพลจะเต็มเนี่ยคือเป็นเขื่อนต้นน้ำแต่เขื่อนภูมิพลรองลงมาเนี่ยคือเขื่อนเจ้าพระยาแล้วซึ่งเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เขื่อนที่เอาไว้สำหรับกักเก็บน้ำแต่เป็นเขื่อนที่เอาไว้สำหรับระบายน้ำเท่านั้นนะครับหมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้น้ำเนี่ยมันสูงขึ้นได้มากเท่าไหร่ในเขื่อนเจ้าพระยาเพราะงั้นเนี่ยถ้าเขื่อนภูมิพลเต็มหรือว่ามันล้นเลยขึ้นมาเนี่ยคือสุดท้ายปลายทางเนี่ยคือจังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานะครับก็จะเป็นกลุ่มจังหวัดที่เป็นที่พื้นที่ราบลุ่มในภาคกลางของประเทศไทยซึ่งจะโดนน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งแต่ก่อนน่ะมันไม่มีเขื่อนไง <laughs> แต่ตอนนี้มันมีเขื่อนแล้วโอเคปะแล้วเรามีวิธีการบริหารจัดการน้ำที่ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นบอกว่ามันไม่ควรเกิดซ้ำ